ทางชีวิตพอดแคสต์ที่จะมอบข้อคิด ความหวัง และกำลังใจ ผ่านพระวจนะคำของพระเจ้า
ช่วงนี้ดิฉันมีข้อคิดดีๆเกี่ยวกับพระวจนะคำของพระเจ้ามาหนุนใจหรือให้กำลังใจแก่คุณผู้ฟังค่ะวันนี้จะขอพูดถึงเรื่องความอดทนนานกับความดื้อรั้นคุณผู้ฟังคะทั้งความดื้อรั้นและความอดทนนานมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือไม่เลิกอะไรง่ายๆใช่ไหมคะแต่ก็มีอะไรที่ต่างกันราวกับฟ้าและดินอันหนึ่งเป็นความดีและอีกอันหนึ่งเป็นความหยิ่งความอดทนนานเป็นความดีและถือว่าเป็นคุณธรรมที่ควรแก่การยกย่องและมนุษย์ทุกคนก็ควรมีไว้เป็นเจ้าของเพราะสิ่งนี้จะนำคนนั้นไปสู่ความเป็นเลิศความสมบูรณ์ความเป็นผู้มีวุฒิภาวะและทำให้เป็นผู้ประสบความสำเร็จแห่งชีวิต ส่วนความดื้อรั้นถือว่าเป็นตัวที่ถ่วงความเจริญสกัดกั้นความเจริญและสกัดกั้นความเป็นผู้ที่รักความเจริญนะคะแม้แต่ผู้ที่มีความเจริญแล้วก็ต้องชะงักลงเพราะความดื้อรั้นนี่แหละค่ะเพราะมันลดค่าของผู้ที่มีสิ่งนี้ครอบงำอยู่ทั้งสองแตกต่างกันอย่างไรความอดทนนานคือความสามารถที่จะควบคุมใจตนเองไม่ให้เลิกประกอบกิจที่ดีที่จะนำความสำเร็จเข้ามาสู่ชีวิตหรือความสมบูรณ์ทั้งกับตัวเองและการงานที่เราทำอยู่ใช่ไหมคะเมื่อค้นพบศักยภาพในตัวของคนเขาก็เริ่มตั้งเป้าวางแผนเริ่มต้นที่จะทำงานตามขั้นตอนต้องปรับตัวปรับวิธีการเผชิญกับอุปสรรคมากมายหลายขั้นตอนแต่เขาต้องใจเด็ดเดี่ยวไม่เลิกล้มความตั้งใจจนกว่าเขาจะไปถึงเป้าหมายที่วางเอาไว้จนกว่าความฝันจะประสบความสำเร็จหรือเป็นจริงไม่ว่าจะต้องใช้เวลานานหลายวันหลายปีเราก็ต้องอดทนได้เรารู้ว่าทำอะไรจะจบลงด้วยอะไรนั่นคือใจที่อดทนนานค่ะคุณผู้ฟังคะส่วนความดื้อรั้นคือคนที่เอาแต่ใจตนเองเป็นที่ตั้งปราศจากเหตุผลเห็นแก่ตัวทั้งๆที่รู้ว่าไม่ถูกไม่ดีไม่มีเหตุผล แต่ก็ยังคงทำต่อไปเพราะกลัวเสียหน้าและทั้งที่ตัวเองรู้ดีว่าควรเปลี่ยนความคิดและทิศทางแต่ก็ยังคงยึดมั่นในทางนั้นไม่ยอมเปลี่ยนแปลงค่ะ นั่นเป็นความรั้นบุคคลที่มีความรู้สึกและความคิดและมีความดื้อรั้นอย่างนี้เขาจะจบลงด้วยความผิดหวังตัวอย่างที่ดีที่สุดก็คือเรื่องของคาอินในพระธรรมปฐมกาลบทที่4ข้อที่5ถึง7นะคะเขานำเครื่องบูชาที่ไม่ถูกต้องไม่พอพระทัยของพระเจ้าพระเจ้าทรงแนะนำให้เขาเปลี่ยนท่าทีและก็นำเครื่องบูชาที่ถูกต้องมาถวายแทนที่เขาจะทำเช่นนั้นเขาก็กลับออกไปด้วยความทุกข์ใจและก็อิจฉาน้องชายและก็โกรธโมโหและในที่สุด เขาก็ฆ่าน้องชายของเขาเองเขายอมที่จะลำบากและถูกลงโทษจากพระเจ้าแต่ไม่ขอเปลี่ยนแปลงท่าทีและทิศทางของตนนั่นคือความดื้อรั้นของคายินที่ยินดีจะทำผิดต่อไปจนถึงที่สุดด้วยคุณผู้ฟังค่ะก็น่าคิดและก็น่ากลัวและน่าที่จะพินิจพิเคราะห์อย่างมากเลยทีเดียวนะคะว่าถ้าเราจะยอมอยู่ในความดื้อรั้นชีวิตจะจบลงอย่างไรและถ้าเรามีความอดทนนานยอมที่จะทำกันดีอะไรจะเกิดขึ้นนะคะผลของทั้งสองทางก็ย่อมเกิดขึ้นแน่นอนแต่เราเลือกเอาที่จะมีความอดทนนานให้ความอดทนนานนั้นครอบครองใจและเมื่อใดความดื้อรั้นกำลังเกิดขึ้นก็จงรีบขจัดมันออกไปยอมเสียหน้าดีกว่ายอมเสียชีวิตและโอกาสความอดทนนานจะให้ชีวิตความรั้นนั้นจะนำไปสู่ความตายค่ะคุณผู้ฟังค่ะพระคำของพระเจ้าตอนหนึ่งก็ได้กล่าวและหนุนใจเราเอาไว้ในพระธรรม1เปโตรบทที่5ข้อที่10ว่าและเมื่อท่านทั้งหลายได้ทนทุกข์อยู่ชั่วขณะหนึ่งแล้วพระเจ้าผู้ทรงพระคุณล้ำเลิศผู้ได้ทรงเรียกให้ท่านทั้งหลายเข้าในศักดิ์ศรีนิรันดร์ในพระคริสต์พระองค์เองจะทรงโปรดปรับปรุงท่านให้มั่นคงและมีกำลังขึ้นค่ะคุณผู้ฟังก็เป็นพระคำหนุนใจโดยเฉพาะช่วงท้ายบอกว่าพระองค์จะทรงโปรดปรับปรุงท่านให้มั่นคงและมีกำลังขึ้นอยู่ที่เรายอมไหมนะคะถ้าเรายอมแน่นอนค่ะพระเจ้าก็จะช่วยเราให้เราเอาชนะกับความดื้อรั้นนั้นได้และมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ทางชีวิตพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมอบข้อคิด ความหวัง และกำลังใจ ผ่านพระวจนะคำของพระเจ้า